มาถึงร้านที่จะเอาแล้วทุกคนเป็นร้านรองเท้า
พ่ออันนี้ป่ะแบบนี้ได้ป่ะ
นี่รองเท้าเยอะมากเลย คู่ละ400เดี๋ยวขอเลือกก่อนนะทุกคนนะ
พ่อแบบนี้ป่ะแบบนี้แต่เป็นสีเขียว
ฮะ
ลองดู
ครับสวัสดีครับผม พบกับจองแมงแปะRiders นะครับผม วันนี้ ขี่รถเล่นอีกแล้ว ว่าจะขี่ไปเที่ยวตลาดสวนจตุจักร นะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปขี่รถไปสวนจตุจักรกัน ไปหาซื้อ รองเท้าไม่รู้จะมีไหมนะ มีแหละรองเท้ามันเยอะอยู่ตลาดสวนจตุจักร ขี่พาชมเมือง พาชมตลาดจตุจักรด้วย โอเคไฟเขียวพอดีโชคดีไป ตรงนี้เป็นแดงกระพริบทุกคนต้องดูเอาเอง โอ้เส้นนี้ได้ถนนใหม่แล้วเนี่ย ไม่มา 6-7 เดือนแล้วเส้นนี้ อากาศเหมาะแก่การขี่มอไซค์เล่นมากๆเลย มีแดดแต่ไม่ร้อนเนี่ยน่าขี่มากๆ ตรงนี้เป็นที่จอดรถบรรทุกเรียงกันสวยมากทุกคนวันที่รถเยอะดูดิมันเรียงกันเต็มเลย มันเหมือนเป็นแลนด์มาร์คที่ไว้สวยนะผมว่านะ ตรงนี้มันเป็นการท่าเรือทุกคน โอ้อันนี้เขียวตลอดเลยเว้ย หวังจะว่าตรงห้าแยกคลองเตยจะมีด่านไหมทุกคนผมว่ามีนะวันนี้เพราะว่าด่านนี้ไม่เคยพลาดหรอก ด่านห้าแยกคลองเตยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ตั้งทุกวันอยู่แล้ว น่าจะมีด่านแต่ว่าอุปกรณ์ผมครบนะวันนี้แฟนก็ใส่หมวกมาครบอยู่ โอเค วันนี้แยกกรมศุลก็ รถไม่เยอะเท่าไหร่ข้างหน้าคุณทุกคนด้านหน้าน่าจะมีด่าน เฮ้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 
อยู่ทางที่เราเลี้ยวซ้ายใช่ปะ
มีไหมทุกคนมีด่านไหม มีตำรวจไหม นู่นไงแต่ว่า ฝั่งนี้ไม่รู้ แต่รู้ว่าฝั่งนู้นมีนู่น ฝั่งนู้นเพียบเลยเห็นไหมนู่นยืนกันเป็นหัวปิงปองเลย สะพานนู้นเสร็จแล้วทุกคน ปกติสะพานเชื้อเพลิงนั้นผมขึ้นทุกวัน แต่ตอนนี้เรา ไม่ได้ไปแล้วเสร็จแล้วนู่นนะโห ไป มีด่านไหมเนาะ มีตำรวจไหมเนาะ ไม่มีทุกคนรอดไป ลุ้นเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายตรงนี้มีตำรวจไหม ซึ่ง ไปเลี้ยวซ้ายเจอตำรวจนี่ก็งานงอกอ่ะ โอเค ก็น่าจะรอดวันนี้ น่าจะไม่มีด่านแล้ว อันนี้ก็บริเวณสวนลุมนะทุกคนนะ พาเที่ยว สวนลมสวนลม สามย่านทาวเวอร์ทุกคน ม.จุฬา ม.จุฬา มหาลัยจุฬาลงกรณ์วิทยาลัย เดี๋ยวเราก็จะผ่านมาบนคลอง ผ่านมาบนคลองผ่านสยามเซ็นเตอร์ ผ่านสยามดิสคัฟเวอรี่ นี่มันคลองไหม นี่เป็นสยามดิสคัฟเวอรี่ ผ่านมาในตัวเมืองแล้วนี่คือใจกลางเมืองเลย ใจกลางกรุงเทพเลย สะพานหัวช้าง อนุสาวรีย์ชัย ผมไม่ค่อยได้ขี่รถมาแถวนี้เลยนะทุกคนนะ ไม่ค่อยได้มาย่านนี้เลย นี่ก็อนุสาวรีย์ชัยแล้ว ก็ไม่ก็ถือว่าเส้นทางในกรุงเทพก็ไม่ได้ไกลมากนะ นี่เมื่อกี้ออกมาจากบ้าน 11 โมงนี่เพิ่ง 20 นาทีเองจะถึงแล้ว เมื่อกี้ระยะทางมันประมาณ 30 โลได้ อนุสาวรีย์ชัย โอ้ โอ้ อย่าพ่นหมึกนะอย่าพ่นหมึกนะ สะพานควาย ขี่ในกรุงเทพขอแค่อย่าเจอด่านก็พอ พี่ก็เบียดมา โอ้ shit นี่ถึงแล้วทุกคน สวนจตุจักรแต่ปัญหาว่าเข้าทางไหน เพราะไม่มานานมากแล้ว นะ ไม่มานานมากแล้วทุกคนนะ
200 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนกำแพงเพชร 3
ไม่มาสวนจตุจักรงานมากแล้ว อ้าว ประตูหนึ่งเหรอ มอไซค์ประตูหนึ่งเข้าได้ป่าวะ มอไซค์เข้าได้ไหม
ประตูหนึ่ง
นะ
ไหน
ไม่ได้ ไม่ได้ เป็นประตูหนึ่งตรงไหนวะ ไม่ได้ ฮะ ไม่รู้ ประตูหนึ่งอยู่ไหนวะ นี่ไงทุกคนหลง
นี่ป่ะ ไหนอะพ่อ
นี่แหละ
เข้ารถเอง มอไซค์จอดไหน เนี่ยมอไซค์
200 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนกำแพงเพชร 3
ลงก่อนให้ลงก่อน ให้ลงก่อนบ้าง พี่รถใหญ่จอดได้ปะ พี่ จอดได้ไหม รถใหญ่ ไปนี่ก่อน ตอนนี้ก็เข้ามาเดินในสวนจตุจักรแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวพาเดินชม นี่มีน้ำมาด้วย อันขาวไหน ขาวใช้ได้เดี๋ยวไว้ใช้ ในงานตอนนี้ขาวเยอะ โอเค ดูบรรยากาศนี่ทุกคน ต่างชาติเยอะมากทุกคนนะ นี่ มาถึงร้านที่จะเอาแล้วทุกคน ร้านรองเท้า นี่รองเท้าเยอะมากเลย คู่ละ400เดี๋ยวขอเลือกก่อนนะทุกคนนะ
นี้ป่ะเดี๋ยวนี้จะเป็นสีเขียว
โอเคทุกคนก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้ว
2 ชั่วโมงเต็ม
ก็กลับกันนะทุกคนนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่พามาขี่รถเล่นพามาสวนจตุจักรนะ โอ้ทางไหนวะเนี่ย ทางไหนวะ
เยอะกับเราแค่
โอเค เข้าผิดทางออกผิดทางทุกคน โอ้รถสไลด์ อะไรบ้างดูกตี้ GS 1200แล้วก็อาร์เลย์เดวิสัน เขียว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  แถวกำแพงเพชรใช่ไหม โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ แค่พามาขี่รถเล่นทุกคนนะ ก็ขอบคุณและสวัสดีครับผมสำหรับการรับชมครับผม